ขิงพระอารามหลวงครับวันนี้เต็มสูบเลยครับไล่ อ่าจับเลยจับเลย ใครอยากจะดูวันชิงชนะเลิศบอกเลยนะ
แต้มอะไรอะแต้มแต้มอะไรอะ
ยี่สิบห้ามือใหม่ยี่สิบหกขอไข่แล้วก็
คืออะไรอะ โอ้ถ่ายโดนเนาะ
ยี่สิบเจ็ดประเภทกอไก่ระดับสโมสรระดับทีมชาติมาเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณประเสริฐ
ลาย แปดสอง สามห้าห้า สิบเจ็ดนาทีเศษโอ้โหใครจะเชื่อชนเนี่ยผมอ่านว่าเข้ารอบ เนี่ยมือสองกับหกเนี่ยแต้มเยอะอีกสิบไฟเขา
โอ้พระเจ้า
อ่าระวังระวังเฮ้ยระวังระวัง
ตอนนี้สาม อ้าย อ้าย
อ่ามันลื่นด้วยระวังระวังไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแต่ช้าปล่อยเลยไม่ต้องจับไม่ต้องจับ
ตอนนี้สามร้อยห้าสิบห้าแล้วนะคะ
เออช้าไว้ ใจเย็นไว้แซกไว้แหมเอ้ยจะเป็นอะไรไปตายเลยพ่อมึงร้องตายเลย ข้ามกันไปอีกเยี่ยมหมาอ้วงมือ
ต้องกลับไปทำลูก
ไม่น่า ละไม้คล้ายคลึงกับพ่อเลยนะเจ็ดกับแปดพ่อลูกกัน
ต้องกลับไปทำลูก
แม่มอง
กลับไปทำลูก
มองลูกน่าจะแก่กว่าพ่อนะกูว่า
ต้องกลับไปทำลูก
อ้าว
กลับไปทำใหม่
เอาละตั้งไว้กูจะหนักใจแทนมึงนะเกนะถ้าเป็นไรไปมึงก็ต้องปี้อีกละพูดง่ายๆไอ้นี่เขาชอบลูกเยอะๆไอ้เบอร์เจ็ดอะ
โอ้ยดูดูบ่วง
ไปไหนเขาก็มีลูก
บ่วงดิ
วันนี้เอาลูกเอาเมียมาปะ
ขยับขยับตรงนี้นิดนึงนะ
อ๋อ
น้องครับน้องครับ
พาลูกมาอ่าแล้วก็เอาเมียมาด้วยอยู่ฝั่งนู้น
ฟังฟังฟังกล้องไลฟ์ครับ
ข้ามไปฝั่งนู้นละ
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
ไปกันไป โอ้โหลูกเมียยังไม่อยากดูเลยไว้วันนี้
สวัสดีได้นั่งตรงนั้นได้เลยลูก นั่นน่ะยืนได้ตรงนั้นได้เลย
ข้ามกลับไปอีก
เต้นเชียร์ได้เต็มที่
แม่ก็ใจบอกนะ
เชียร์ได้เต็มที่
อย่ากลับมาดูพี่เตะเข้ารอบแน่นอนไปดูหมาบวกสิบห้า
สวัสดีค่ะคุณวิทยา
สิบแปดรอบครึ่ง สามร้อยเจ็ดสิบ
วันนี้ราชบุรีร้อนไหม
พอได้พอได้
โอ้ยเกินคำว่าร้อนค่ะ
กี่หมาบวงโอ้กี่แปดสี่นิดไม่น่ายากนะ
ประมาณ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองอะค่ะ
เอ็งผ่านแปดเสียบพอพอตีตัวเลย เก้าสองนี่เขาเข้าแล้วเสร็จคะแนนครับเบอร์ห้า ได้แต้ม
ร้อนจนนักกีฬาแทบแทบไม่ไหวเลยนะคะน่าสงสารค่ะนักกีฬาแบบ
โอ้ได้ชนะเหมือนกัน เอาละตั้ง แต่
มันเป็นกีฬาสูงอายุนะคะกีฬาสูงอายุแห่งชาติ
ค่อยๆ หมาบวงพื้นสิบห้า ไม่หยุดไว้เกไว้
บางท่านก็ห้าสิบฝ่าหกสิบแล้วเงี้ย
ขอตั้งสี่ร้อยเศษเศษก็ยังดี
สงสารค่ะพอเตะไปหายใจไม่ทันนะคะมันร้อนจริงๆนะคะ
หลาย แปดกับไปหก ลายสิบห้า
แอด
เอาละส่งตั้ง
แอดมินก็ยังมีความคิดว่า
หมอหน้าเข้ารอบนะหมอนะโอ้โหตัวแบบนี้เราไม่เป็นรองทีมอื่นเลยนะบอกไว้ก่อน
ทำไมเขาน่าจะจัดช่วงแบบว่าปลายปี ช่วงหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออขยับลงพร้อมกันเลยวันนี้
เพราะว่า นักกีฬาสูงอายุ
แปดกับไปสอง
เยอะค่ะเพราะเป็นนักกีฬาสูงอายุ
ไอ้บอแปดแปดเต็มเลยนะ
พอเจอแดดร้อนๆหายใจไม่ทันนะคะอันตรายนะคะ
ป้องได้ป้องได้ ไหล ไกลแล้วไกลแล้วสิบเก้ารอบขึ้น ยุงเหมือนกันไว้
น่าจะจัดแบบหน้าหนาวอะไรอย่างนี้นะคะน่าจะดี
กี่ไว้ เข้ารอบไปก่อนสิบคะแนนเบอร์สี่
เต็ม
เอาละเต็มมาจะเปลี่ยนคู่แล้ว
สวัสดีคุณวันลบนะคะ
ต้องการคู่นี้ละ ตั้งมา
วันนี้มีนักกีฬาหลายท่านเลยนะคะบ่น
ข้ามกันไปแปด หมอจับได้เลยนะหมอนะ
ร้อนมากหายใจไม่ทัน
ตอนนี้เวลากับแต้มสูสีละ สวยครับเยี่ยมสิบคะแนนครับเบอร์ห้า
สวัสดีคุณประสิทธิ์ค่ะ
กี่ตอนนี้ต้องเข้าแล้วนะกี่นะไม่งั้นไม่ทันนะถ้าเป็นเล่นไป
ลูกอะไรหมอเลีย
หัวครับหมอนี่อีกสิบแต้ม
เต็มเต็มเต็ม
เต็มครับสุดท้าย หมาห่วงมือใช่ไหมปูนบังพอดีสิบห้าแต้ม
ใช่ ใช่ใช่
ได้แต้มไปแล้วอีกหนึ่งลูก
คะแนนตอนนี้สี่หนึ่งห้าค่ะ
สี่หนึ่งห้า หมาบวงสิบห้า ขณะนี้ครับเวลาทำการแข่งขันของทีมเทศบาลห้วยพลูผ่านไปแล้วรอบคัดเลือก
สวัสดีค่ะพี่ไพบูลย์สมบูรณ์ศิลป์
ประเภทมือใหม่ ยี่สิบนาทีผ่านทำคะแนนได้สี่ร้อย
คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
สิบห้าแต้ม ยังเหลือเวลาทำการแข่งขันอีกประมาณสิบเก้านาทีเศษตบมือเป็นกำลังใจสักครั้งครับผู้ชม
ลูกอะไร
สี่ร้อยยี่สิบห้าลูกแปรในกี่ อ่า เมื่อกี้สี่สี่ห้าครึ่งเวลาชุดนี้สี่สองห้า
แม่ยืมแป๊บเดียวแตม จอแป๊บเดียวแม่ดูจอ
สูสีผู้ชมออกใครก็ได้ ออกใครก็ได้
แม่ดูจอแป๊บเดียว
อ่า ไกลละไกลละ
แม่โตไหม
ไม่เข้าทีนี้ยุ่งไว้กี่ไว้
คะ
หมาบ่วงสิบห้า
สวัสดี
โอ้โหกราบขอบพระคุณครับโอ้โหวันนี้เอาน้ำมาฝากโฆษกกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับคุณพี่ ชมตามอัธยาศัยเลยครับวันนี้นั่งฟรีชมฟรีผมก็กินฟรีไปด้วยวันนี้ อ่าอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้อง
ตอนนี้นะคะเอฟซีเริ่มรู้หลายท่านแล้วนะคะว่า
คุณพี่ได้บุญมาเรียบร้อยแล้ว
มีตะกร้อนะคะจัดอยู่ทางด้านนี้นะคะ
ข้ามฟากข้ามฝั่งไปปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะ
มีเอฟซีตามมาดูที่สนามเยอะนะคะ
ขอพรขอโชคขอลาภกัน
หลายท่านเลยค่ะตามมาดูที่สนามกันแล้วนะคะตอนนี้
แล้วก็ซื้อน้ำมาฝากโฆษกด้วยกราบขอบพระคุณนะครับความใดประเสริฐก็จงเกิดแก่ครอบครัวของพี่แล้วก็ผู้ชมที่มานั่งเชียร์นั่งชมแต่ก็รอบบ่วงวัดไร่ขิงพระอารามหลวงผู้ชมหมาบ่วงสิบห้า มาดูมาชมกันค่ำคืนนี้ คืนที่สี่แล้วนะครับของงานปิดทองหลวงพ่อ
วันนี้ตะกร้อมีทั้งหมดแค่สามคณะนะคะ
วัดไร่ขิง คนเยอะวันนี้มีลำไยผู้ชมไหทองคำ
เมื่อกี้คณะแรกนะคะตกมะตูม เอฟซี
อ่ามีลำไย
หรือว่าหน่องอะไหล่ยนต์นะคะ ทำคะแนนไป
อ่าโอ้โห
เจ็ดร้อย
เอาขนมมาฝากลูกอีกอ่า
แต้มขนมอ่ะ
อ่ะ ไปเลยไปเลย
ทำคะแนนไปเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ
สบายครับน้ำฝากพ่อขนมฝากลูกเมียไม่ต้องแบกนะเพราะว่าไม่มีประโยชน์
อยู่อันดับสี่ อันนี้คณะที่สองนะคะเทศบาลห้วยพลูนะคะตอนนี้ทำคะแนนอยู่ที่สี่ร้อยสามสิบห้าคะแนนค่ะ
อ่า ว่ากันไป สี่ร้อยสามสิบห้า สวยครับขอเชิญนะผู้ชม
คณะที่สามเป็นเทศบาลบางหญ้าแพรกนะคะ
มาเชียร์มาชมกันมาเป็นเพื่อนกันทุกๆคืนนะ
วันนี้มีแค่สามคณะ
ด้านนี้ ประสานงานจัดการแข่งขันก็ท่านกำนันสมบัติกันเกิดหรือว่ากำนันเปียก
ไหลใช่ปะ
ไหล หมายเลขห้ากำนันตำบลทรงกระดองผู้ชม
ใช่ค่ะแอดมินยังสงสารเลยค่ะ
นมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้สูงอายุทั้งนั้นเลยค่ะแล้วยิ่งเซปักตะกร้อนะคะแล้วก็กีฬากลางแจ้งนะคะโอ้โหแล้วบวกกับอากาศแบบนี้ด้วยนะคะ
อ่านี่ด็อกเตอร์พระธรรม พระธรรมวชิรานุวัตรนะครับหลวงพ่อแย้มวัดไร่ขิงพระอารามหลวงผู้ชม
น่าสงสารค่ะ อันตรายนะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะช่วง
แล้วก็พระครูบัญชานะครับวัดไร่ขิง
อากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะร้อนๆจัดค่ะที่ราชบุรีร้อนจัดค่ะวันนี้
จัดแจงให้เรียบร้อย น้ำก็คุณพี่เจิด
ประมาณ สี่สิบเอ็ดสี่สิบสององศาเลยนะคะ
เต็มที่ผู้ชมเราได้มีน้ำทานกันนักตะกร้อ
สวัสดีคุณไพโรจน์นะคะ
เดินทางมาจากต่างถิ่นต่างแดนแล้วก็ต่างจังหวัดเข้ามาสู่เนื้อนาบุญ
ถ้าจัดช่วงหน้าหนาวน่าจะดีพอนี้นะคะ
วัดไร่ขิงพระอารามหลวงผู้ชมอย่างแรกก็ปิดทองนะครับฝั่งนู้น
โอ้จัดเดือนเมษา จัดเดือนเมษาเนี่ยมัน
ท้าวเวส ขอโชคขอลาภกัน
หน้าร้อนที่ว่าร้อนที่สุดใน
ถือว่าเป็นท้าวเวสที่สวยงามผู้ชมดูด้านนู้น
รอบปีด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็จะเป็นการละเล่นแล้วก็เวที
เรียบ
แล้วก็อีกหลายๆอย่างแปดสิบคะแนนครับหมายเลขสอง
ตอนนี้สี่ร้อยหกสิบ
เหลือสิบหกนาทีห้าสิบวิเกือบเกือบสิบเจ็ดนาทีนะพอได้ ทันไหมครับ เจ็ดเจ็ดห้าอยู่ที่สี่
สวัสดีนะคะเด็กวัดนะคะข้าวก้นบาท
ไม่ผ่านตกรอบ
สวัสดีค่ะ
แต่ผมมองว่าชุดนี้มีโอกาสเพราะว่าสองคนนี่แต้มเยอะผู้ชมเนี่ยเบอร์สองเนี่ยเบอร์หกนี่ก็ได้ หมา ตวงปรับมาตาเดียว
สวัสดีครับออส
ไม่มีไฟผมบอกเลยครับสูสีแต่ ค่อยๆเอาละกี่ช่วยกัน
แต่ว่าตั้งแต่ที่แอดมินวันแรกนะคะที่ตั้งแต่วันแรกที่ว่า
นิดๆหน่อยๆเอ้า ไหล เงื้อ
จัดตะกร้อ
แพ้กันไปสัก
วันนี้ลมแรงสุดแล้วค่ะ
เอาละช้าไว้ เอาละตั้ง
ลมแรงมากแต่
พับเพียบโชะ
ตอนนี้ลมตอนนี้ลมหยุด
เอาให้ครบวงจรเลยครับแต่ก็ก็เปิดดนตรีก็ใช้หนังก็ฉายสวยผู้ชมเปิดไม่นานครับภาพยนตร์เขาเปิดแค่ลองเสียงอยากก็จะฉายแล้วเข้ามาด้านในผมผู้ชมมาดูตะกร้อกัน
สวัสดีค่ะพี่กบ วันนี้แรงที่สุดเลยค่ะแต่ตอนนี้ลมหยุด
เดี๋ยวค่อยไปดูลำไยด้านโน้นมานั่งกันก่อน
แต่ถ้าเอาลมแรงจริงๆอ่ะคณะ
อ่าพักผ่อนหย่อนใจคุยกันไปทำบุญมาดีด้วยนะ
คณะที่หนึ่งเมื่อกี้แรงมากค่ะ
ข้ามฟากข้ามฝั่งกันมาอ่ามานั่งซื้อขนมขนมมาทานกันสำหรับด้านนี้นะ เอาละครับขอพรขอโชคขอลาภองค์หลวงพ่อกัน ไลพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครปฐมผู้ชมทำบุญแล้วสภาพจิตใจมันก็ดีขึ้นผู้ชมนะนี่นะครับสิบห้าแต้มแล้วก็มาเพลิดเพลินกับการแข่งขันตะกร้อลอดบ่วง
สวัสดีนะคะคุณคุณานัทนะคะ
ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ตอนนี้สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนค่ะ
นี่นะครับสนับสนุนแล้วก็อนุรักษ์ไว้เป็นกีฬาพื้นบ้าน ตะกร้อลอดบ่วงคู่กับงานวัดทุกๆปีทุกๆวัดเต้นปีกายอยู่โน่นเลยครับหน้าครัวริมน้ำลมไซฝั่งนู้นนะครับของร้านพี่แดง
เต็ม
อ่า เอาละ วันนี้ปีนี้ครับย้ายมาที่ตรงนี้ ก็ถือว่าสุดยอดผู้ชมนะพื้นอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าผ่านไปผ่านมานี่ชมกันแบบต่อเนื่องสบายๆอากาศดีๆแบบนี้ลมเย็นๆไหลโชะ
สวัสดีนะคะพี่มนตรีศรีจงใจนะคะ
ได้วันแซกไว้ ยี่สิบห้ารอบครึ่ง ไปแล้วครับไม่ผ่านไม่ข้ามจบ
แปรเต็ม
แปดสิบคะแนน
แปรเต็ม
เต็มกี่แปดเต็มเอาไว้รวยลงไว้กี่อึ๊บ ห้าร้อยแต้มไล่สองร้อย
อ้าย
แปดสิบจะไม่ได้อ้วนผ่านอยู่ที่สี่แทนเอาแล้วครับจะเคลียร์ดองอะไรยนหลุดไปได้ไหมไล่มาติดติดตามไปหมดจี้เข้าไปจี้เข้าไปใหญ่คาดสายตาเฮ้ยลอยไว้ลอยไว้สิบคะแนนผู้เล่นหมายเลขเจ็ด สิบสี่นาทีสุดท้าย สิบสี่รอบโอ้โห
สวัสดีค่ะพี่ช้างนะคะพี่ช้างเท้าผานะคะ
ไหล ลมไม่มีเลยครับ ลมไม่มีเลยครับ
สวัสดีค่ะ
เออ แต่ครับไปแปด หมาเปล่าเฮ้ยไก่นะไก่นะ วันพรุ่งนี้ผู้ชมนะ ทีมอ่านี่นะครับไหล ช้าช้าไว้ สวยนะผู้ชมผู้ช่วยการอุบลครับจากบางยะแพรกประเภทมือใหม่พรุ่งนี้นะผู้ใหญ่จอยนะ
สวัสดีคุณมนทนนะคะ สวัสดีผู้ชมนะคะทั้งร้อยหกสิบท่านเลยนะคะ
บอกด้วยพรุ่งนี้ อ่ามาบวกสิบห้าคะแนนเบอร์หก
ขอบพระคุณมากนะคะ เต็ม
เต้นครั้งสุดท้าย สวัสดีครับผู้ใหญ่พร้อมก่อนพร้อมก่อนพรุ่งนี้เต็มสูบเลยนะผู้ใหญ่นะ
ที่ไหนคะที่งานไล่ขิงเหรอคะ
พรุ่งนี้คัดมาเลยเอาดีๆนะผู้ใหญ่ไม่ใช่เอาเน่าๆมานะเอาแบบปลาผู้ใหญ่ปลาสดมากพับเพียบเปล่า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีค่ะ ถ้าโปรแกรมงานวัดไร่ขิงนะคะดูได้ในเพจเลยนะคะ
สิบคะแนนครับเบอร์สอง ได้แต้มรุ่งอรุณช่างสุวรรณตอนนี้เริ่มเข้าตอนนี้เริ่มดีผู้ชมไหล หาไว้กี่มือเลยครับ
เดี๋ยวแอดมินดูให้นะคะพรุ่งนี้มีทีมอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวดูโปรแกรมให้
อ่าว่างเว้นจาก การ งานทางบ้าน
จำให้แม่ดูโปรแกรมแป๊บ
นี่มาพักผ่อนหย่อนใจกัน
เอลเอฟ
ด้วยคอกันนิดเหงนคอกันหน่อยชมตะก้อวัดไร่ขิงผู้ชมไม่ต้องไปไหนแล้วดูกันยาวเลยเก้าคืนไม่มากางเต็นท์ก็ได้หรือว่าจะแกล้งเป็นคนเจ็บคนป่วยมานอนโรงพยาบาลนี่ก็ได้
ลูกอะไร
แล้วมืดก็ลุกมาดูตะก้อ
โบลูกอะไร
อ่า
ลูกอะไร
มีครอบครัวมาพับเพียบเปล่า หาไว้ซอก หาไว้ช้าไว้ ซอกกี่ได้นะจับนะ เหลือประมาณ สิบสองรอบครึ่ง สิบสองนาทีครึ่งโค้งหลังยี่สิบไปนะครับห้าร้อยหกสิบห้าเก๋ได้นะเก๋นะอีกสองร้อยนะสองร้อยนิดนิด ไหล โอ้โหหมอเว้ยลงมาแล้วลงมาแล้ว
อ๋อพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสามนะคะมีทีมจากนครปฐมสองทีมนะคะพรุ่งนี้มีสิทธิ์ประภากโลหรือว่าสิทธิ์วัดบางแก้วนะคะประเภทขอ
มันจะยากไปตอนนี้นะผู้ชมนะ หกตั้ง ของหลังยี่สิบครับเบอร์สอง
แล้วก็มีสิทธิ์หลวงพ่อกำไรนะคะประเภทขอ
ได้แต้มครั้งที่สอง
แล้วก็มีทีมผู้ช่วยสงกรานต์นะคะจากสมุทรสาคร
ตรงนี้มี ผู้ช่วยการอุบลนะครับนู่นจากบรรยาแพทย์ มหาไทยนะครับมือใหม่ แล้วก็ทีมอะไรนะบางแก้วใช่ไหม
สวัสดีนะคะคุณหนึ่งโกกักใน บางแก้ว
อ่าบางแก้วประเภทขอวันพรุ่งนี้ แล้วก็ปิดท้าย จิตหลวงพ่อกำไลผู้ชมวันพรุ่งนี้ เอาละตั้งเดี๋ยวไปดู ลำไยด้านนู้นไม่ดึกผู้ชมวันนี้ผมบอกไว้เลยอยากให้ผู้ชมดูตะกร้อด้วยแล้วก็ไปชมดนตรีด้วยไหนๆก็มาวัดไร่ขิงเราได้ดูครบวงจร
สวัสดีคุณหนึ่งโกกักในนะคะ
เหมือนปิดทองนะผู้ชมนะ
เดี๋ยวคณะต่อไปเป็นเทศบาลบางย่าแพรกนะคะ
ปิดทองครับ อ่าลายบูธของทางวัดที่จัดเตรียมไว้ให้กองบริการด้านหน้าวัด
จากสมุทรสาครนะคะ
มีทั้งวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อไว้
สวัสดีนะคะคุณ แอดมินก็ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ
อ่าจำแนก แจกจ่ายหรือว่าใครอยากจะบูชาก็ขอเชิญนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงพระคู่บ้านคู่เมืองผู้ชม
แอดมินรู้สึกยินดีและดีใจมากเลยนะคะที่มี เอฟซี ตามติดติดตามรับชมนะคะ
จังหวัดนครปฐมโอ้โหไอ้กิ่งมึงนี่เฉียบขาดไว้ของหลังเต็มทางสุดท้าย แม่อยากเข้ารอบให้กี่ไว้
สวัสดีคุณนิพัฒน์นะคะ
หกร้อยโอ้
ยัง
ยหกสี่ห้าศอก
ลูกอะไร ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองในปูนเอาละกี่เวลาบาทเลยกี่
ยังไม่จบค่ะ รอบคัดเลือก
ศอกเข้ารอบได้นะหมอนะปูนมา
วันสุดท้ายวันที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยังไม่แน่นะคะ
ข้างบวงมือ สองเอาละเว้ย
ตอนนี้ผู้หญิงอยู่อันดับสามค่ะ
แม่ชุดนี้มาดีตอนนี้ไม่ทอดนะหมอนะกี่เจ็ดร้อยเร็วไว้กี่ไว้
เพราะว่ารอบคัดเลือกมันจะไปจบวันที่ยี่สิบสี่อะค่ะ
อ่า กี่ผ่านแปดสี่ไปเลย
ก็เลยยังไม่ยังไม่ทราบนะคะ ว่าผู้หญิงจะเข้าไหมนะคะ
สามไว้ สองโอ้โหสอบดีผู้ชมเยี่ยม
ตอนคะแนนตอนนี้หกร้อยสี่สิบห้า
เอาละช้าไว้
สวัสดีคุณนเรศนะคะ
แต่กันไปสี่ ไล่กันไปเบอร์ห้า
ทีละสวัสดีค่ะ
เอาละตั้ง ไล่โอ้โหพอเตเอ็กไว้
สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
เอ็กไว้พอแต่จะไปเสียเวลากับหัวหน้าทีมเลยกูว่า
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
นี่มันครึ่งวันแล้ว
ผู้ชมทั้งร้อยเจ็ดสิบท่านเลยนะคะ
มึงเล่นกันเองจะ ผมว่ามึงเล่นห้าคนแล้วกันเยี่ยมแบบนี้ทำถูกต้องเองอย่าคิดว่าหัวหน้ามาด้วย
สอบเต็มสอบ
สอบเต็มเองต้องคิดว่าเองมากันแค่ห้าคนเยี่ยมมากเออ
ไปถามประพิษไม่ได้
หมาเปล่า
ถ้าต้องใส่เบอร์ไม่ได้
เห็นไหมกลมกลืนนะผู้ชมพอเล่นห้าคนกลมกลืนครับ
แม่ไม่ค่อยรู้ไปถามประพิษ
หมาเปล่าเฮ้ย
สวัสดีอาจารย์ชัยน้ำห่วงทองนะคะ
เหลือ ประมาณเก้านาทีสี่สิบวิสุดท้าย มาถ้าอยากเข้ารอบนะเองก็เล่นกันเองแต่ถ้าอยากตกรอบแบ่งให้เบอร์ห้ามั่งแบ่งให้หัวหน้ามั่ง
สวัสดีค่ะ พี่วรวุฒิพิลาคุณ
ข้างบวงมือ
สวัสดีค่ะ
ดูจะเข้าไปอีกละแทนที่จะอยู่เฉยๆนี่ดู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  ดู เอาอีกแล้ว หมาเปล่าโอ้โห แอบสิบกดก็ไปสิบแต้ม หมาเปล่าหก เจ็ดห้าสิบลูกแต้มเท่าสิบเอ็ดลูกผ่าน สิบลูกแต้มเท่าสิบเอ็ดลูกผ่าน มะนาวตัดสามสิบ ลายอันแน่กี่ดูดิกี่ก็จะวิ่งมาปาดหน้ามึงอย่างเดียว
สวัสดีค่ะครูอ้อ
แม่ดูดูว่านะ
อ้อใช่ไหมคะ
หกร้อยเจ็ดสิบห้า
ถ้าแอดมินอ่านชื่อผิดขออภัยนะคะ
เหลือ เก้านาทีสุดท้าย
ตอนนี้หกร้อยเจ็ดสิบห้า
เก้านาทีขอ
หกเจ็ดห้า
ร้อยเดียว ร้อยเดียวก่อน
สวัสดีคุณกำพลค่ะ
แม่กี่อยากให้ผ่านแปดสี่ห้าไว้ปูนนะที่สัมภาษณ์ไว้เมื่อกี้ผ่านแล้วไปเลยผ่านแล้วไปยาว ข้างบวงกี่เอ้าตัดใจไว้ปูนโอ้ยอย่ามาครับลมขออย่ามาครับมาตอนนี้เดือดร้อนวาวุ่นกันหมดละ ลุย ขาไว้กี่ไว้ส่องตั้ง ลาย น้ำเงิน แดงแดงเหลืองก็ได้อืด หาว่าเก๋ค่อยๆแปลกลับไปในเซ็ต
สวัสดีคุณชน
ลาย
ทิชานะคะ
เอ อหยุดหยุด มาแล้วเฮ้ย ทีนี้เนี่ยมึงนาทีละลูกสองลูกนี่แหละ ไหลหมอ แปลกลับไปสี่ ไหล เออเป็นไงเป็นไงสิบห้าแต้มไม่ต้องไหว้ครับไม่ต้องไหว้เออเต็มที่เลยไม่ต้องไหว้
คุณนนทวัฒน์สวัสดีค่ะ
โอ้โหไม่มีใครก็สงสารหรอกครับหัวหน้า
ค่ะของหมูเพรียวนะคะ
ฮึบ ไกลแล้วไกลแล้ว
ต้อยเพชร
นี่เอาไปลง ยูทูบ ผู้ชมนะ
มาถ่ายทำที่สนามนะคะ
เมื่อกี้เอายอดวิวยอดไลค์เอาเงินมาแบ่งให้โฆษกด้วยกราบขอบพระคุณนะแล้วก็เสริมอีกสองขวดวันนี้เป็นเสริมผสมน้ำผึ้งจากประเทศจีนแล้วก็เกาหลีนี่ลูกชายอยู่เกาหลีนู่นผู้ชมนะ
หลวงพ่อกำไรหลวงพี่หน่อยพรุ่งนี้ค่ะ
ส่งเสริมมาให้โฆษก
พรุ่งนี้ทีมสุดท้ายนะคะหลวงพี่หน่อย
สวยนะครับผู้ชม เอ
หลวงพี่หน่อยลงให้ทีมศิษย์หลวงพ่อกำไรพรุ่งนี้
อค่อยๆ แม่หน้าตาดีนะพี่ต้อยนะเห็นข้างขวดเขียนว่าโดไม่รู้ล้มโอ้โหผมชอบคำนี้แหละไอ้ติดข้างขวดนี่แหละ
คณะสุดท้ายค่ะ
เดี๋ยวจะมึงคืนนี้ละ
สวัสดีค่ะพี่เชนคุณคเชนนะคะ
สามสิบห้านาทีผ่านเหลือห้านาทีสุดท้าย ใครจะทำครับต่อไปนี้ห้านาทีสุดท้าย
แปดสิบห้าแต้มมาอยู่ที่สามอ่ะ
แปดสิบห้าแต้ม มาอยู่อันดับที่
สาม
อ่าเก้าร้อยยี่สิบอยู่ที่หนึ่งแปดสี่
ลูกอะไร
ห้าอยู่ที่สองม้าเปล่า เอาละขีพพันเจ็ดเก้าห้าอยู่ที่สามบอกไว้เลย เออปรบมือครับสามสิบแต้มไม่รู้ว่าไปต่อยถ่ายทันหรือเปล่าในนี่เขาจ้างโดดเร็วด้วยนะปูนโดดให้ดูลูกไปปูน เฮ้ย
สวัสดีค่ะคุณโชค
เป็นไงเป็นไงสามสิบแต้ม
เทพชมนะคะ
โอ้โห เฮ้ยเจ็ดห้าห้า
ตะกร้อจากพัทลุงนะคะสวัสดีค่ะ
ยังไม่แซงใครเลยนะครับตอนนี้ยังตกรอบอยู่
ตอนนี้เจ็ด เจ็ดห้าห้า
ยังตกรอบอยู่อยู่ที่ห้าผมบอกเลยตอนนี้อยู่ที่ห้า ข้างพวงเอ้ยโอ้โหแล้วลมช่างเป็นใจครับผู้ชมแม่เสียวโว้ยเฮ้ยช้าไว้
สวัสดีคุณรัชชานนท์นะคะ
จ้า ขอหน่อยขอหน่อยปืนมะนาวสีเหลืองหันแล้วน้องรักมันท้าทายเองไว้ปุ้น
เทศบาลห้วยพลูค่ะทีมนี้
เฮ้ย
รอบคัดเลือกนะคะนักกีฬากำลังไล่แต้มนะคะตอนนี้อันดับสี่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ
ช้าไว้ ตั้งมา หมาเปล่า สิบคะแนน เฮ้ยเฮ้ย สี่นาทีเต็มเต็ม สี่รอบ
ไม่มีลม
อย่ามองแค่เจ็ดเก้าปุ้นต้องมองแปดสี่ด้วย เก้าร้อยยี่สิบคะแนนอันดับหนึ่งร่วมตบเลยครับเดี๋ยวนับลูกน่าจะอยู่ที่สองนะผู้ชมนะชุดนี้เพราะว่าลูกมัน